สวัสดีค่ะ เจอแพนนวลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศแบบสบายๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานมาอย่างหนักหน่วงเลย ทั้งแต่งหน้าออกงานไปบิน โอ้ต่างๆเนี่ยคือพักผ่อนก็น้อย ผิวหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้รับการพักผ่อนทำให้ผิวของแพรเนี่ยคล้ำแล้วก็จุดด่างดำอะริ้วรอยต่างๆอะมันเห็นได้ชัดขึ้น ถ้าจะต้องรีบใช้ผิวหน้าด่วนๆเนี่ย มันก็จะต้องไปฉีดผิวไปนั่นไปนี่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาล่ะทำยังไง เราอยากจะมาร์กผิวแล้วก็อยากจะดึงเอาผิวที่แบบสว่างกระจ่างใสขึ้นมาใช้แบบทันใจเนี่ยทำได้ไหมทำได้ค่ะ วันนี้ค่ะ แพรอยู่กับ ลาโชเล่ค่ะ Pico G Booster มานะคะ Mark 3D ใหม่ล่าสุดเลยตลอด 20 กว่าปีนะคะ ของลาโชเล่ลิขสิทธิ์เฉพาะเลยค่ะ รวบรวมเอานวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีค่ะ สกัดเอาสารสกัดกว่า 10 ชนิดเลยค่ะ รวบรวมอยู่ในเซรั่มแล้วก็มาเคลือบอยู่บนแผ่นผ้าฝ้ายที่เป็นแผ่นมาสก์แบบ 3D ค่ะ ที่จะช่วยโอบกระชับหน้าของคุณ ไม่ว่าหน้าคุณจะเล็กจะใหญ่จะยาวจะสั้นแค่ไหนก็คือโอบรับกระชับได้แน่นอนค่ะ ในหนึ่งซองของ Pico G Booster มาค่ะ ก็จะอัดแน่นไปด้วยสารสกัดเข้มข้นถึง 10 ชนิดเลยค่ะ แต่ว่าเด่นๆเลยก็คือแพลงก์ตอนนี่เลยค่ะแพลงก์ตอนทะเลนะคะ เป็นสารสกัดแพลงก์ตอนทะเลนะคะ ที่จะช่วยยับยั้งปัญหานะคะ ที่เกิดจากปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอก ภายในก็คือเกิดจากฮอร์โมน เกิดจากอายุนะคะ ส่วนภายนอกเนี่ยก็คือมลพิษสารเคมีแสงแดดต่างๆ เลยที่คอยทำร้ายผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูปัญหานี้ให้ผิวของเรากลับมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ช่วย boost ผิวนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังพาเพื่อนๆมาอีกหลายคนเลย นั่นก็คือ EPS White นะคะ ที่จะช่วยยับยั้งเม็ดสีเมลานิน ตัวการเกิดฝ้ากระรอยหมองคล้ำแล้วก็ผิวอักเสบค่ะ ไปแก้ที่ตรงจุดเลยนะ แล้วก็ยังมีแพนทาไวทินที่เป็นสารสกัดจากข้าวสาลี ช่วยล็อกน้ำไว้ถึง 72 ชั่วโมงเลยค่ะ ล็อกน้ำไว้ใต้ผิวทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นเสมือนว่ามีมอยเจอไรเซอร์ตามธรรมชาติเนี่ยไปกับคุณถึง 72 ชั่วโมงทำให้หน้าเราไม่มันด้วยค่ะ แล้วก็ยังมี Stem Cell White Rose ค่ะ ซึ่งเป็นสารต้นกำเนิดของกุหลาบขาวจะช่วยกระชับรูขุมขนค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่หย่อนคล้อยไม่เหี่ยว ไม่มีจุดด่างดำที่สำคัญหน้าไม่หมองคล้ำด้วย และตัวสุดท้ายตัวนี้สารสกัดที่โดดเด่นขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ hyaluronic acid ค่ะ ตัวการที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยเด้งดึงฟูนุ่มเสมือนคุณฉีดฟิลเลอร์เลยค่ะ ซึ่งจะช่วยเติมเต็มริ้วรอย ร่องแก้ม ใต้ตา ตีนกา กลับมาอิ่ม ฟูนุ่มเด้งใสเลย พูดง่ายๆคือเป็นเกรดพรีเมียมด้วยนะคะสำหรับกรดไฮยาลูรอนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พูดไม่หมดแน่นอน แต่ที่สำคัญตัวนี้สรรพคุณของเขาก็คือ เขาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสยิ่งขึ้น แต่งหน้ายังไงก็ติดค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ผิวหน้าทุกวันเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยความชุ่มชื้นบนผิวหน้ามันก็จะค่อยๆหายไป แต่ว่าตัวมาสก์นี่ค่ะอยากจะโชว์มาสก์ให้ดูมาสก์เป็นแบบนี้ ทาดาสีฟ้าๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เคลือบไปด้วยสารสกัดมากมายนะคะ เป็นเซรั่มที่เป็นแบบว่าซุปเปอร์เข้มข้นเจ้มจนเลย เห็นไหม แค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะสำหรับ ตัวนี้เลย Booster Mask ที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยเร็วทันใจใช้ผิวได้อย่างทันใจเลยค่ะสำหรับสาวๆคนไหนค่ะ ที่อยากจะมีผิวใสแบบนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ลาโชเล่นะคะทั้ง IG แล้วก็ Facebook ค่ะ แล้วก็ติดต่อถามเขาผู้เชี่ยวชาญเราให้คำปรึกษาเยอะเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพนนท์ขอไปฟินกับผิวใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็คราวหน้าจะมีอะไรมาเล่น มีอะไรมาแกะกล่องให้ดูอีกนะคะ คอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ